สวัสดีครับ ผมชื่อนายกมลเขียวแก่ เป็นเจ้าของสวนส้มโอ มีเนื้อที่ทั้งหมด 13 ไร่ แต่เราแบ่งปลูกมาเป็นส้มโอ มีเงาะ มีกระท้อน มีลองกองนะมังคุด แต่ยังขาดทุเรียน ตอนนี้กำลังปลูกอยู่ ส้มโอพันธุ์นี้ พันธุ์ขาวแตงกวานะครับ ใช้เวลาปลูก ถ้าเราปลูกตั้งแต่ที่แรกประมาณ 5 ปี ก็ได้เก็บลูกป่าปลาย ถ้ามันจะมีอายุครบประมาณ 20 ปี เราต้องเปลี่ยนต้น เป็นต้นเล็กนี่ครับ ต้นเล็กนี่แซมใหม่แล้ว แล้วก็จะมีทองดี ทองดีต้นนู้น
สองพันธุ์นี้มันต่างกันยังไงอะจ๊ะ
คือทองดีเนี่ย มันจะกินแล้วหอมหวาน แต่ขาวแตงกวากินแล้วกรอบอร่อย มันจะหวานผิดกันนะ
อืมราคาขายตัวไหนแพงกว่ากันจ๊ะนี่
ถ้าราคาขายปีนี้ทองดีจะแพงกว่า ตอนนี้เราขายเป็นกิโล กิโลหนึ่ง40 บาท แล้วขาวแตงกวาเนี่ย ปีนี้จะถูกที่สุด คือโลละ30แต่มันจะไม่เป็นแบบอย่างนี้ทุกปี ถ้าปีไหนของออกดี หรือว่าส่งนอกได้ ก็จะเหมาทั้งสวนเนี่ย ทั้งหมด แม่ค้าจะมาตีราคาเราเอง
อืมเคยแม่ค้าเคยมาตีราคาส่วนนี้เท่าไหร่จ๊ะ
นะครับ ในสวนเนี่ย ตีปีที่แล้วเนี่ย 60,000
อืม
แต่เป็นส้มเล็กซะเยอะส้มสาว มันตายแยะ คือเราค่อยๆแซมไปทีละเรื่อยๆปีนี้เราจะขายกิโลละ40แต่ตัดไปแล้วอ่ะ2 ตัน 2,000 โล แต่ยังเหลือขาวแตงกวาขาวแตงกวายังไม่ได้ตัดนะครับ อีกประมาณอาทิตย์หน้าถึงจะได้ตัด การปลูกไม่ยาก
ค่ะแล้ว
คือปลูก <coughs> ให้ขุดประมาณ1 ศอก แล้วหากิ่งพันธุ์ดีๆที่สมบูรณ์ที่ไม่เป็นโรคเอามาลง <coughs> เราจะดูแลรักษาประมาณ1 ปี ให้ต้นสมบูรณ์ ปีที่2เราจะใส่ขี้งัว แล้ว การส่งนอกเนี่ย คือเขาจะคัดเฉพาะผิวสวยๆผิวที่ไม่มีตำหนิ ถ้ามีตำหนิเขาจะคัดเป็นส้มตลาดจะถูกหน่อย
ส่วนนี้เคยส่งนอกไหมคะ
ส่งทุกปีครับ
ส่งไปประเทศไหนคะ
จีน
ไปที่จีนอืม
ไปจีน แต่เรา ให้ลูกหลานพวกเนี้ย ให้เขาหาตลาดเอง จะให้พวกเขาเนี่ยขายกันเอง แต่มาเอาสวนเรา ให้เขาไปตีราคา ไปดูตลาดเอาว่า ประเทศไหน ลูกหลานเนี่ยมันจบสูงๆทั้งนั้นอ่ะแต่เรา จบน้อยๆ <laughs> ความรู้เราไม่มี มีแต่เนี่ยดูแลพวกสวนพวกดิน ดินนี่สำคัญนะครับ ดินเนี่ย ปีหนึ่งเราจะต้องตรวจ สภาพดิน ว่า มีกรดมีด่าง ในสวนเนี่ยต้องตรวจทุกปี เราเอาดิน ตัวอย่างที่เนี่ยในสวน เอาไปให้กรมพัฒนาที่ดินตรวจ แล้วผลจะออกมาว่าดินสวนเรา จะเปรี้ยวจะกรดจะด่าง เราก็ต้องให้เขาต้องบอกว่าเราต้องเติมอะไรเข้าไป ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวปุ๋ยมูลสัตว์ แล้วน้ำก็สำคัญ น้ำนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับส้ม เวลาออกดอกเนี่ย เราต้องใช้น้ำลด ประมาณ วันเว้นวัน น้ำเรามีสระครับสระใหญ่ พอ อีกหน่อย สวนเนี่ยมันจะเต็มไปด้วย พวกทุเรียนพวกเงาะ อีกปีเนี่ยถ้าเราตัดส้มหมด เราจะลงทุเรียนครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยผม ได้ปลูกนำมาหนึ่งต้นดูเนื้อ คือเนื้อเนี่ยใช้ได้อร่อย
พันธุ์อะไรคะนี่ที่ปลูก
อะไรอ่ะ หมอนทองเลยปลูกหมอนทองก่อน แล้วก็จะมี ของ เพื่อนให้มาสองต้นเอามาปลูกดู เป็นพันธุ์ของที่นนทบุรีสองต้น เนี่ยเดี๋ยวตัดส้มเสร็จผมจะลงให้หมดเลย
อืม
แล้ว ที่สำคัญคือ ดินเนี่ยมันต้องตรวจทุกปี ถ้าปีไหนไม่ได้ตรวจเราสังเกตดูส้ม ถ้าส้มเราอ่ะมันจะเหลืองจะร่วงแสดงว่าดินเราเนี่ยไม่ดีแล้ว ต้องโละทิ้งหมด ตัดลูกทิ้งออกให้หมดแล้วบำรุงดินใหม่ ใส่ปูน โดโลไมต์ ที่กรมพัฒนาที่ดินแจก นะครับ แล้ว สิ่งสำคัญคือ เราต้องดูแลใบอ่อนให้ดีๆที่สุด อย่าให้มีพวกแมลงกวนใบอ่อนเพราะใบอ่อนเนี่ยสำคัญตั้งแต่เล็ก จนเป็นลูก นะครับ ผมก็มีแค่นี้แหละครับ
แล้วลูกส้มโอที่ ร่วงๆนี่สามารถเอาไปทำปุ๋ยอะไร
ทำปุ๋ยได้ครับปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยน้ำ
อ๋อแล้วก็อ๋อ
ปุ๋ยน้ำหมัก
โอเคค่ะถือว่าครบวงจรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ขอฝากสวนส้มโอสวนผลไม้นะสวนผลไม้ที่นี่มีอะไรบ้างนะคะมีส้มโอ
ครับ ครับ มีส้มโอมีเงาะมีกระท้อน มังคุดลองกอง ลองกองนี่เอามาจาก ตันหยงเลย
อ๋อ
มันมีอยู่สองต้นพันสองต้นคือเรายังไม่ได้แยก
โอเคยังไงก็ขอฝาก หมู่บ้านสระมะเขือนะคะอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ครับผม
ก็เป็นแหล่งผลิตอาหารความมั่นคงทางอาหารเลยนะคะ แล้วอนาคตลุงบอกว่าเดี๋ยวจะมีทุเรียนมาด้วยนะคะ
ครับผม
โอเค ยังไงก็ฝากหมู่บ้านสระมะเขือไว้ด้วยนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือการ
ขอบคุณครับ
ทำปุ๋ย อินทรีย์พืชสดค่ะ ก็มีผลไม้ผักผลไม้3 โล แล้วก็น้ำ3 โล กากน้ำตาล1 โลค่ะ คลุกเคล้าให้ผสมกันแล้วก็ใส่พอดอไป1 ซองค่ะ
ผลไม้นี่มาจากไหนบ้างคะ
ผลไม้แล้วแต่จะหาได้ค่ะ ในหมู่บ้านเราเนี่ย
เป็นเศษที่ เหลือใช้ก็ได้ทั้งผลไม้ทั้งผักได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะที่เหลือใช้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ
ได้ทุกอย่าง มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ถุงบรรจุเพื่อเราจะได้ไม่ต้องกองยาก คือว่าเวลานั้นเรามันป่นกันแล้วกองยากใช่ไหมคะเอาใส่ถุงแล้วก็แช่น้ำไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แช่น้ำใส่ถัง เอาถังแช่น้ำไป7 วัน 7 วัน 7 วันก็เริ่มใช้ได้ค่ะ
ค่ะแล้วปุ๋ยชนิดนี้ช่วยอะไรคะ
ช่วยในการบำรุงดินบำรุงต้นพืช
เป็นฮอร์โมนพืชสด
ให้ เป็นฮอร์โมนพืชสดค่ะ
ค่ะพอหั่นเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อคะ
หั่นเสร็จแล้วก็ มาใส่ถุงเลยค่ะใส่ถุงเลยแล้วเราก็เอาน้ำแช่กับพอดอแล้วก็กากน้ำตาลแช่ไว้ แช่ไว้ในถัง
7วันใช้ได้ใช่ไหมคะ
แช่ไว้ในถังหมัก ใช้ได้ค่ะ
อัตราการใช้นี่ยังไงคะ
อัตราการใช้คือสองช้อนโต๊ะเนี่ยต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
อืมโอเค จะช่วยให้พืชผักเรา
แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์
อื
ค่ะ
มโอเค
จะงามดี
สวัสดีค่ะ ป้าเป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ของพืชสวนครัว เศรษฐกิจภายในบ้าน พออยู่ได้ เลี้ยงตัวเองไป <laughs> ป้าจะพามาดู ฐานเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ ปุ๋ยมูลไส้เดือน ป้าก็จะเอามาใส่ตามต้นไม้นี้
ค่ะอันนี้ต้นอะไรคะป้า
อันนี้เขาเรียกหังหงที่กำดอกไม้ไหว้พระ
อืม อ๋อมีคนมารับไปขายใช่ไหมคะ
ก็มีคนมารับไปขาย
อืม
ก็เมื่อวันพระนี่ก็เก็บไปได้ 40-50 โลเหมือนกัน
อ๋อโลละเท่าไหร่คะป้า
โล 25 บาทค่ะ
โอเคค่ะต่อไปเลยจ้ะ
ป้าขาย ไม่แพงเอาพออยู่ได้ แล้วอย่างกะเพรานี้ป้าก็จะเก็บส่งเขาทุกวัน เนี่ยถ้ามันมีหญ้าป้าก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆไป อันนี้เตยเพิ่งจะลงใหม่ โตไม่ทัน
ค่ะ
จ้ะ นี่อันนี้ฐานที่ว่าเราแช่เหยื่อมูลไส้เดือน นี่คือใช้ได้แล้ว ก็ยกให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ถึงจะไปให้ตัวเขา
ให้ไส้เดือนกินเหรอคะ
กิน จ้ะ
อ๋ออันนี้คือสถานที่ทำเหยื่อ
จ้ะ
โอเคค่ะ
และอย่างพวกเนี้ย ป้าก็จะเอาเผาไฟแล้วก็ป้าก็จะเอา ขี้เถ้า มาใส่พวกของพวกเนี้ย
อืม
มันจะได้ประโยชน์แก้เชื้อราได้
อ๋อขี้เถ้าสามารถแก้เชื้อราได้
จ้ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยกล้วยก็มีประโยชน์นะขายได้
ค่ะ
<laughs>
ค่ะพาเราไปดูเรื่อยๆเลยค่ะป้าพิมพ์
ตอนเนี้ยคือผักเราอ่ะ อันไหนโตเราก็ขายไปเพราะยายอยู่คนเดียวยายทำไม่ทัน แล้วก็อย่างเบี้ยเนี่ยนะ มันแก่แล้ว เราก็ทำหญ้าตรงไหนเตียน เราก็เอาไป ลงไว้แล้วก็เอาหญ้าปก เดี๋ยวมันขึ้นมาเอง
อืม
เราก็จะมีขายเรื่อยๆไป
ค่ะ
อย่างมะเขือพวงนั้นนะป้าก็เก็บขายได้ตลอด
ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นฐานการเรียนรู้ของป้าพิมพ์ใช่ไหมคะ
จ้ะของป้าพิมพ์ ถ้าใครอยากสนใจก็ ป้าจะให้เม็ดพืชพันธุ์นี้ไปปลูกไปทำ
ได้ค่ะป้าแล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือมูลไส้เดือน
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะป้าพิมพ์
จ้ะ ก็คือนี้คัดแยกไซส์มา เอาไว้ขาย แต่ระหว่างเราแยกมาแล้วเรากวนไม่ได้ คือต้องปล่อยให้เขาธรรมชาติแล้วเขาจะโตไว
อันไหนคือไซส์พร้อมขายอะคะ
สองตะกร้านี้พร้อมขายเนี่ยจะออกตัวเนี้ยออกขายได้แล้ว
สองตะกร้านี้พร้อมขายแล้ว
คือป้าแยกออกมาเวลาเขามาจับก็คือจะได้จับ
ก็จะมีได้ไส้เดือนไปด้วยเลย
ง่ายๆได้
นี่นะคะ
แล้วทีนี้พอเราเอาตัวไส้เดือนล้วนๆแล้วเราก็เอาเหยื่อใส่ ก็ไปได้แล้ว
อืม
ตัวนี้พวกนี้ไซส์เล็ก นี้จะคัดไซส์มาตุนอาหาร
ป้าพิมพ์ขายอยู่ในราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ก็อันนี้ก็จะอยู่ที่4 โล 100
4 โลร้อยนะคะสำหรับใครสนใจ
จ้ะ จ้ะถ้าใคร
แล้วถ้าอยากซื้อปุ๋ยมูลไส้เดือนป้าพิมพ์สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์อะไรคะ
084-870-1998